覚えてないこともたくさんあったけど、きっとずっと変わらないものがあることを教えてくれたあなたは消える消えるシルエット守り続けよう。そしたら。
สวัสดีครับชาว Seven Knights ครับวันนี้กับพวกผม bigYOU นะครับผมซึ่งผมจะพผมมาตีถ้ำมังกรผมปีคศผม สองพันยี่สิบสองกันครับซึ่งน้องว่าปีนี้ผมก็จะมาตีถ้ำมังกรชั้น เก้า แล้วกัน ซึ่งแน่นอนว่าผมเองก็เลยไปปรับเปลี่ยนเซตนู่นเซตนี่นะครับผมสุ่มได้ option ที่ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเดิมมานะครับเมื่อตอนปีแล้วผมเองก็คิดว่าคือแบบอัตราตอบโต้มันน้อยใช่ไหมล่ะก็เลยแบบคิดว่านะคือผมก็จะมาตีถ้ำมังกรอุปกรณ์อีกรอบนึงให้คุณผู้ชมดูนะซึ่งเราว่าเซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่อาจจะเรียกว่าแบบอาจจะยังขัดของไม่สุดนะอาจจะแบบ damage อาจจะไม่ถึงที่สุดนะแต่ผมคิดว่านะเซตนี้อาจจะเป็นอีกเซตหนึ่งที่เรียกว่าอาจจะเป็นเซตที่ดีอีกในระดับหนึ่งเลยนะคือผมสุ่มผมใช้ลด cooldown แล้วก็เพิ่มอัตราตอบโต้แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไงทุกอย่างผมเกือบ full หมดนะยกเว้นไอ้ค่าค่าเสียหายพื้นฐาน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะถ้าสุ่มได้มากกว่านี้คือน่าจะไปให้ดีมากเลยนะอยากได้แบบยี่สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ option นี้ก็ถือว่ากลางๆนะเพราะว่ามันเรามี option หลักคือ critical กับจุดอ่อนบวก สี่สิบ ไงซึ่งเมย์มันคีร้อยครับผมต้องพึ่งจุดอ่อนนะจุดอ่อน สี่สิบ ก็เกือบจุดอ่อนของเมย์เท่าไหร่เนี่ยไม่มีจุดอ่อนนะ เอ้ยมีปะวะมีสิบดิมีสิบ ดูดีดีวะเรางงโอเคเขาดูก่อน
รู้สึกดีจัง
คลิมันคลิร้อยอยู่แล้ว
วันนี้ข้าสู้สุดตัวไปเลย
จุดอ่อนเล็กน้อย ตอบโต้ค่อนข้างจะฟูอยู่ผมคิดว่านะน่าจะพอไหวนะโอเคตัวอื่นก็เอ่อปกติเลย
จิ้งจอกเก้าหาง
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
นี่สิถึงจะเรียกว่าการล่า
โอเค
ข้าขอภาวนา
ตัวอื่นก็ปกตินะ คุณผู้ชมเออผมเอาโค้ดไว้ใน arena แล้วนะคือ work อยู่นะ แล้วก็เปลี่ยนเซตให้โค้ดแล้วนะเป็นนี่เพื่อเราโจมตีแล้วก็ลดค่าเสียหายนะโค้ดเน้นอึดครับเน้นยืนนานๆนะแล้วก็เน้นกด Q ด้วย โอเคเราช่างมันเรามาดูตัวเมย์ดีกว่าเมย์ผมใช้เป็นเซตแบบนี้นะใช้เป็นดาบม่วงแล้วก็นี่ครับผมเพิ่มเอ่อค่าความเสียหายผมไอ้พวกตอบโต้จะโดนแรงขึ้นนะเช่นไอ้มังกรนั้นมันชอบโต้ไงไอ้มังกรนั้นมันจะโดนแรงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราว่า skill เราเน้นโต้นะผม skill เวกอาจจะขึ้นช้านิดนึงแต่ว่าค่อนข้างจะมีประโยชน์นะ มีประโยชน์นิดนึงเพราะว่าถึงเกิดจะขึ้นช้าแต่ว่าเราได้ลด cooldown แผนตีปกติลด cooldown ผมไม่รู้โอเคเราไปเล่นกันในเกมดีกว่าแผนเป็นแบบนี้นะครับผม โอเคไปเราไปเล่นดีกว่าไปครับ ไปเราเล่นกันดีกว่า เอ้ย ผมลืมผมลืมผู้ชมผมลืมลืมลืมผมเปลี่ยนเป็นเมย์ ไอ้ผมลืมผมลืม <laughs> เฮ้ยลืมลืมผมลืมตัวทีครับผมจะเปลี่ยนเป็นเมย์ครับขอโทษที ต้องใช้เมย์เดี๋ยวไอ้นี่มาทำไมเดี๋ยวผมนึกผมนึกว่า เมย์ไหน เอ้ยไม่ใช่เมย์ดิโคอี้เออโคอี้ โคอี้โอเค ผมลืมโอเคผมจะเอ่อ แทนยูริแล้วปล่อยมันตายนะไม่ต้องอะไรมากผมปล่อยมันตายเลยแล้วก็จัดการภายในสิบสอง turn ใช้ skill โคอี้เลยครับ
จดหมายน่ะฉันจะรักษาอย่างดีค่ะ ก๊อกก๊อก
skill เล็กน้อย
ตายแล้วคุณน่ะ
โอเค เซตนี้ต้องเราต้องรีบรีบเล่นนะ ต้านไฟช็อตไม่เป็นไรสบายสบายต้าน cooldown ด้วย
จดหมายน่ะฉันจะรักษาอย่างดี
ยังเบาอยู่รอก่อน
ชายหนุ่มสุดเท่ชอบคุณจังเลย
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ฉันน่ะจะปกป้องคุณเองค่ะ
น่าจะพออยู่นะ เอส บี เอ ค่อนข้างจะสูงนะเราเล่นเป็นหกพายุนะครับผมมันจะ เอส บี เอ สูงกว่า โอเคน่าจะตายแล้วช่างมัน
จดหมายน่ะฉันจะรักษาอย่างดีค่ะ เอาล่ะ บินไปเลยไหม ระเบิดตุ้มเลย
คือคือผมว่าถ้าเมย์ผมขัดแดงอ่ะน่าจะดีกว่านี้นะเพราะเมย์ผมยังไม่ได้ขัดขัดแดงเลยรออัพเต็มก่อนนะแล้วก็จะขัดแดงที่หลัง
ก๊อกก๊อก ชายหนุ่มสุดเท่ ชอบคุณจังเลยฉันน่ะจะปกป้องคุณเอง
ขี่เรื่อยๆเลย อุ้มโอเค เกียร์เวกมาเรื่อยๆนะเรามีอาแค่สิบสองเทิร์นนะคุณผู้ชม เน้นโต้เอา skill นิดหน่อยนะ โต้
จดหมายน่ะฉันจะรักษาอย่างดีค่ะ
โอเคน่าจะใกล้แล้ว
เอาล่ะ บินไปเลยไหม ระเบิดตุ้มเลย
ก้องก้อง โต้ ผมไม่ เอ บี เอ อันนี้นานแน่นอนดูทรงแล้ว
ชายหนุ่มสุดเท่ชอบคุณจังเลยฉันน่ะจะปกป้องคุณเองค่ะ
เอส บี เอ ไม่ค่อยติดนะ ถ้าติดบ่อยก็โอเคอ่ะน่าจะนานนิดนึง ยังไม่ติดติดละแต่ เอ บี เอ กี้น่าจะแบบปองๆแน่นอน
เอาล่ะ บินไปเลยไหม ระเบิดตุ้มเลย
โอ้นานแน่นอนครับ <laughs> โอเคได้อยู่โอเคโตมา
จดหมาย
เดี๋ยวโตกลับครับ
จดหมายน่ะฉันจะรักษาอย่างดี
โอเคจบ
ชายหนุ่มสุดเท่ชอบคุณจังเลยฉันน่ะจะปกป้องคุณเองค่ะ
ของไม่ได้ขัดแดงนะเนี่ยยังเร็วขนาดนี้เลยนะ เกือบสามนาทีก็ถือว่าประมาณสองนาทีสี่สิบสองวิ
รู้สึกดี
ก็ถือว่าเร็วอยู่
วันนี้ก็สู้สุดตัวไปเลย
โอเค ไอ้คุณผู้ชมผมก็จะมาเรียกว่าทำทำการเปิดอัญมณีให้คุณผู้ชมดูแล้วกันไหนไหนก็ผมก็ทำคลิปแล้วก็ถือว่าคลิปนี้เป็นโอกาสดีแล้วกันเรามาเปิดกันดีกว่านะโอเคขอหาแป๊บนึง นี่ครับ โอเคมีสามอันไปเรามาสุ่ม gem โอเคโอ Seven Knights ให้ดูกันดีกว่าว่าโอ gem นี้ครับผมมันมี option ที่ดีกับไม่ดีต่างกันนะครับผมแน่นอนว่าผมอยากได้ option ที่มันแบบ perfect นะครับผมเช่นเอ่อ gem option เรื่องละหนึ่งอะไรอย่างนี้ ถือว่าเป็น gem ที่ดีมากผมก็อยากอยากได้เหมือนกันโอเคเราพาไปดูนะ gem โอเค gem นี้ครับผมผมอยากได้นะ อยากจะได้เป็นเอ่อ พลังป้องกันกายกับเวทไม่เอาอ่ะเพิ่มเพิ่มพลังโจมตีกับพลังโจมตีกายผมไม่เอานะเวทกับกายไม่เอาเด็ดขาดเพิ่มตาใช้ skill บกเพิ่มตาใช้ skill สิบเปอร์เซ็นต์กับอัตราการปกติสิบเปอร์เซ็นต์ผมก็ไม่อยากได้เท่าไหร่นะถือว่ากลางๆนะ gem หนึ่งอยากได้ อยากได้มากแล้วก็ gem เพิ่มความเร็วเฉยๆเอาเอาไปทำยนทีได้ gem บล็อกได้ตอบโต้ได้ผมอยากได้แค่สามเม็ดคือเรือหนึ่งบล็อกกับโต้แค่นั้นแหละไป แล้วเรามาดูกันดีกว่าคุณผู้ชม
มีข่าวดีเยอะแยะเลยล่ะ
ไปเรามาโหอยู่เกาะโอเคแล้วก่อน โอเคเดี๋ยวมือด้านนี้โอเคไป สาม สองหนึ่งเฮ้ยจุ๊บ โอ้โห นี่แหละ yes ต้องการครับต้องการเอาไปทำทีมเวทนะเพราะว่าที่คือผู้ชมผมทำทีมเวทอยู่นะทำทีมเวทที่เออคุณผู้ชมนั้นอยากเห็นทีมเวทไงผมก็พยายามทำอยู่นะผมได้เย้ มีตัวทำยนทีแล้วยนทีจะได้มี gem นี่ทีโอเคผู้ชมก็ถือว่าคลิปนี้ประมาณนี้นะคุณผู้ชมโอเคสังนี้ขอลาก่อนคุณผู้ชมข้าเจ้าคงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ที่ใหม่ผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแพลตฟอร์ม Seven Knights และฟอร์ Seven Knights นะครับเพื่อจะติดตามข่าวสารของเกมคุณผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนบ๊ายบายผมเจอกันครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ